ทางการ
วัโนสุขังพลัง
ครับวันนี้ก็เดินทางมา ขอโชคขอลาภกับอาจารย์
อ๋อปู่ว่าเพิ่นให้มาแล้ว
อืม
คือว่าเพิ่นให้มาแล้วปู่เพิ่น
เป็น
บอกไม่ได้ไม่ได้บอกมันเบิ่งอยู่ดินึงมันเห็นบ่
บ่จ้ะเห็นแต่อักขระ ย้านงูก็เลยแล่นไปก่อน
งูเหรอครับ
บัดนี้มันนี่คือเอาคันดำมา
ครับ
ไปส่งลูกค่ะมันไปขอว่าท่านน้อยมันกลับมาหอด
บ่
อันใหญ่เกี่ยวกับอยู่บ่
กับอย่าบาดเดียวปู่ ไปไว้
แสดงว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับทะเบียนใช่ไหมครับอาจารย์ เป็นไงครับผีที่ว่านั่งรถขนศพมาหรือยังครับอาจารย์ครับ
ผมไปซื้อมาแล้วดิ
นะ
ผีผู้ที่มาน่ะ ผู้ที่เพิ่นมาให้โชค
ครับ
ผีมาที่เขามา
ครับ ครับ
เป็นหมู่
ปู่ไปซื้อมาแล้ว
ไปสอบถามหมดญาติโยมเพิ่นมาแล้ว
ครับ เขานั่งรถขนศพมาหาพระอาจารย์เลยนะครับผม
แม่นนั่งรถเข็นศพเนี่ยสี่ล้อนี่อัน
เออ
ใส่โลงอยู่อ้อมโบสถ์ไอ้บ่แม่นอ้อมไอ้เมรุน่ะ
ครับ อืม
ฮู้แล้วว่าผู้ใด ถือว่าแกบอกพอชื่อจริงนามสกุลจริงบอกบ้านเลขที่บอกของบ้านแต่จำได้นะจำได้แต่บ้านจะบอกว่าบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกวัดอยู่บ้านบางซ่อม
ครับ ครับ
จะบอก
อืม
เอา
เดี๋ยวผมขออนุญาตคัดลอกนะครับอาจารย์เนาะ ครับ
เพิ่นฝันบ่ค่ะที่ว่าผีนั่งรถขนศพนี่
อนุญาตคัดลอกก่อน
เฮ้ยบ่ฝันแล้ว
เอ้า
จริงๆเห็นเลยเดี๋ยวนี้
อาจารย์เห็นเลยนะครับ
มันนอนอยู่หั่น
โอ้
ฝันว่าเห็นเลยแต่ว่า
เห็นแต่ขัดนี่หรอก เห็น
เห็นเป็นตัวเลย
เห็นเป็นโอ้ยเห็นเป็นรถ มือสายถึงมึง เห็นล้อ แล้วก็เห็นขางไล่ๆรถนั่นเป็นสีทองสีแดง คนนั้นใส่เสื้อแขนยาว
ครับ
เสื้อว่องแขนยาว สีดำขาดแขนสีขาว คนนั้น
เพิ่นอายุจักปีล่ะปู่
อายุดีบ่รู้แต่ว่าจำผมจำได้ว่าเป็นหมู่ เที่ยวนำกันแต่สมัยเป็นหนุ่มรู้จักกัน
สมัยที่อาจารย์ยังเป็นฆราวาสอยู่ใช่ไหม
แม่น รถมอเตอร์ไซค์มาตำท้ายรถ10 ล้ออยู่หน้าวัด ตายคาที่
อืม อืม แล้วงวดนี้มาไหมครับอาจารย์ครับ
ฮะ ฮะ เป็นยังไงไปยิ้มฮะ
มา
ฮะ ไปยิ้มเป็นยัง
มา
เห็นเลขปู
มาบอกตัวเลขเลยเหรอครับอาจารย์
ฮะ ไม่ใช่บ้านเหรอ
มีจำเนียนบ่ปู
ฮะ
โอ้ยมาตรงเลขถูกเลยเนาะ
เอา
81แม่ปู
แต่บ่รู้ จะรู้บ่ได้ เบิกทรัพย์หน้าขี้
ปูเนาะ
หน้าขี้
ปูแล้วเขียน
กับองค์เงิน งอนแดงนี่น้ำข่อยนี่มันซื้อถึงกันเด้
อืม
แต่บอกว่าเหตุบังเอิญมันบ่มี
ครับผม
อันนี้ เป็นผีอันนั่งรถขนศพมาบอก
942 81 80
ตัวเดียวกัน
51 58
942 294ตัวเดียวกันปูกลับให้ซื้อมันได้ส่งหลาย
เอาไม่เลขมันไม่เลขสามตัวตัวนี้
เออ
642
แต่ว่าเลขอันที่จริงน่ะเลขสี่น่ะมันบ่มีมันไม่
เออ
642
ได้อยู่ท้ายสุดหรอก
58
642
ตัวรอง
อืม
อืม
642ใช่ไหม
ตัวรอง
56
กลับเป็น642ได้
942 642
โอเค
เห็นเป็นเห็นเลยบ่ปู คือว่าบ่ฝันปูบาดนี้
บ่ฝันบ่ได้โอ้ยบ่ได้ฝัน
เห็นเป็นตัวเลย
เลขที่ให้
เบิ่งเต็มๆ
เลขที่ให้ไปนี่ ที่เขาแน่รุดแน่นี่คือบ่ได้ฝันเลย คือนางเอาเห็นเลย
จะ
อืม
บ่ฝันบ่หยังเป็นเลข
แต่มันคือจัง
จะว่าซั่น
แต่มันก็จำได้บ่อันที่ว่า ไปเอาไปนั่งเอานั่น อันผีหัวขวนนั่นน่ะ
ครับผม
ที่ให้ไป43ก้อนนั่นน่ะผีหัวขวนหาใช่
ครับ
เอาหาใส่แล้วมันออกเงินมันออกยัง453
อืม ส่วนงวดนี้ เขามาเขียนให้เป็นตัวเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
งวดนี้ ขึ้น นี่แน่แต่ว่าซี่บ่ได้อยู่ไทย อันนี้ผมใช้ซี่อยู่ไทยซื้อ ซี่บ่ได้อยู่ไทย บอกแต่ว่าซี่บ่ได้อยู่ไทยแค่นั้น
สี่ไม่ได้อยู่ท้าย
แม่นซี่บ่ได้อยู่ไทย
ตัวใดอยู่ท้ายกันปู สองเลยบ่
มีสองกับเก่าล่ะ
492อย่างเงี้ยเหรอครับอาจารย์
492
492 429แต่ซี่บ่ได้อยู่ไทยบอกซี่บ่ได้อยู่ไทย
สี่ไม่ได้อยู่ท้าย สี่ไม่ได้อยู่ท้ายนะครับ ผมจะดูตัวเลขนะครับผม บอกครับขอดูได้ไหมอาจารย์
อืม
สูงนี่ต่ำ
สูงกับต่ำต่ำนี่เป็น
ล่าง
ล่างติปู
เน่า
สูงกับต่ำต่ำนี่สิล่าง
ต่ำก็มี81 80 58 85แล้วก็81นั่นมันคู่กับ51ต่ำ
ครับ
เกิด FC จะไปลาวน้อยกว่าก็ได้เนาะค่ะเพราะว่ามาเล่นลาวออก
เอาอีกแล้ว
จ้ะ
แต่รู้สึกว่าเลข
มักไปได้เลยปู่เนาะ
ของปู่นี่ไปบ่อยนะลาวน้อยเนี่ยลาวเนี่ยนะ
จ้ะไปบ่อยอยู่
สงสัยหมู่อยู่ประเทศลาวอยากให้ไปเที่ยวหาอีกแล้วนะเจ้าว่า
อืม <laughs>
กำแพงพระกรม อยู่กำแพงพระกรมนะ
เคยไปอยู่ฮอดพุ่นบ่ปู่
ไปเที่ยวหา
อื
ไปเที่ยวมีหมู่เจ้าว่าอยู่คนดี
ม
ไปอยู่ไปต่างประเทศ ไปรอแอบนี่ล่ะต่างประเทศ
ไปแอมไกลเคียงเฮานี่ล่ะเนาะ
แม่นบ่ได้ไปไกลคือเจ้า
ไปธุดงค์
ตัวไหนเป็นตัวเน้นพิเศษครับปู่ครับชี้ให้ดูหน่อยครับอาจารย์
นะ
ตัว ตัวเน้นๆเลยครับผม
นี่แล้ว
เลย
นี่เรา <coughs> สามตัวนี่
942
อืม
942
สมัครอยู่ที่เกาซี่ เนี่ยนี่เดี๋ยวมันเขียนว่าเกาซี่อ่ะเกาซี่มันมี
94 ครับ
อืม94นั่น
ฮะ
ตัดเอาก็ได้ครับ94
เจ๊ เอ้าเจ๊อยู่ที่บ่มีคือว่าลงให้คนเนี้ย
เอาลงเดี๋ยวลงให้ครับอาจารย์94
เห็นบ่
แสดงว่าเน้น94ใช่ไหมครับอาจารย์ วงกลมเลยไหม
มันก็ไม่ นี่แหละมันก็คู่กัน
วงกลมเลย
นี่เจ็ด ตัวนี้92มันก็ลงไปเดี๋ยวมันก็เป็น4มันบ่ล่ะมันก็มี4 92อันนี้ก็7 92
94
9 92 94มันก็มีสำนันนะสามตัวสามตัวบนเลขสองตัวมันก็มีสำนัน เห็นบ่
อืม
2 9 4 9 7งวดแรกกัน97เนี่ย
ครับ
นะ97อันเลขงู
อันนี้คือต่องวดนะครับอาจารย์
แม่น
972เอาคือเก่าบ่
792
เอาเพราะว่านี่ก็มาจากงู
เออ 792
เอาคือเก้าบ่ค่ะ792นี่เอาคือเก้าบ่ค่ะ
นี่ เอาคือเขาอันนี้ ก็งู
อ๋อ
มีแต่เกี่ยวกับงูเลยงูนี่เลยหมดนี่
ฝันที่เกี่ยวกับงู
อันนี้นะงูลอดไตงามขาเลยเนี่ย
โอ้ของแท้เลยค่ะ
เพราะอันเนี้ยบิณฑบาตกลับมานั่นแหละเหมือนเช่าโลกเลยระยำผมมันนะ
792ใช่ไหมครับผม 492นี่ก็เกี่ยวกับงู
492 นี่
อืม
งูอยู่เขาปากทางประตูทางเขาอันนี้ผมนั่น
มักตัวใดพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางต้องมีเข้ามีหลุดค่ะ
แต่มากสุดก็คือ 49 942
ครับตัวนี้ครับมักสุดครับ
942เนาะค่ะมากสุดคือ 942
942นะครับ
ตัวนี้นี่
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของปู่โค้งสุดท้ายนะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับผม 2567 นะครับผมซ้ายมือนะครับผม 792 นะครับผมลอง 762 เป็นแนวทางตั้งแต่ต่องวดนะครับ FC ครับส่วนโค้งสุดท้ายมี 942 นะครับผม รอง 642 นะครับส่วน 94 ที่วงกลมก็คือเป็นตัวชอบของปู่นะครับผมแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผม 942 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ